สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอริน ยุกตะทัตสุดช้ำแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มถูกปาเงินใส่หน้าเห็นเป็นสาวคาแรคเตอร์แซ่บปากแจ๋วแบบนี้แต่ชีวิตความรักของแอริน ยุกตะทัตนั้นเรียกว่าหนังคนละม้วนแต่ละเรื่องราวบอกเลยว่าผ่านอะไรมาเยอะจริงๆงานนี้เลยไม่พลาดที่จะมาเมาท์มอยกับแพท ณปภาในรายการแอรินเผยประสบการณ์รักครั้งหนึ่งที่คบหาดูใจกับแฟนมาสองปีแต่รักกับต้องพังลงสาเหตุหลักไม่ใช่เพราะคนสองคนแต่เป็นเพราะครอบครัวของฝ่ายชายไม่ปลื้มที่เธอเป็นดาราดูเป็นนางร้ายมองว่าเราจะไปเกาะลูกเขากินถึงขั้นพูดต่อหน้าว่าไอคิดว่ายูไม่ได้หวังดีกับลูกชายไอนะไม่คิดจะพิสูจน์ตัวเองให้บ้านฝ่ายชายเห็นเพราะฝ่ายชายไม่ปกป้องเธอรวมถึงไม่อยากให้ฝ่ายชายเลือกระหว่างครอบครัวกับตนเองรักครั้งนี้จึงจบด้วยการเลิกราและอีกประสบการณ์ความรักในวัยเรียนที่ต้องบอกว่าอีหยังมากเป็นรักที่ต้องบอกว่าไม่เป็นตัวเองที่สุดในชีวิตฝ่ายชายเป็นคนมั่นๆขับรถเร็วค่อนข้างหลายใจรู้ทั้งรู้ว่ารุ่นพี่คนนี้ไม่ได้มาจีบเธอแค่คนเดียววนให้ดอกไม้สาวทั่วมหาลัยแถมยังโดนเอาเงินฟาดหน้าอีกให้เราไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะเขาทำของเราตกน้ำจนพังแต่ใจมันก็ยังรักอะไรที่ได้มายากๆมันท้าทายแต่สุดท้ายก็จบด้วยการที่ห่างกันไปและเขาก็มีคนอื่นผ่านเรื่องราวรักไม่สมหวังมาหลายครั้งแต่ในที่สุดพรหมลิขิตก็ทำงานได้มาเจอกับรักปัจจุบันไฮโซเบนที่ทำให้รู้ว่าความรักมันต้องง่ายแบบนี้คนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่รักดูราบรื่นมาห้าปีแต่ก็ด้านมีปัญหาให้ชวนปากแจ๋วท้าเลิกกันเหตุเพราะฝ่ายชายเกิดอาการฟู้ดโคม่าง่วงนอนทันทีหลังกินข้าวหลับได้หลับดีหลับทุกเวลาไม่มีเวลาให้กันแต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เลือกปล่อยวางหลับก็หลับตื่นมาก็เจอแฮปปี้อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะและแอรินยังได้เล่าอีกว่าพ่อจากไปตอนสิบเจ็ดปีตอนนั้นชีวิตคือเป๋ไปหมดเป็นจุดพลิกเลยแล้วเพื่อนเราไม่นานมานี้ก็จากไปอีกตั้งแต่โตมามีเพื่อนจากไปเยอะมากที่เสียใจมากคือเพื่อนที่สนิทมากๆคุยส่งข้อความทุกวันมาบอกว่าเธอเป็นเพื่อนที่ฉันรักที่สุดอย่าเสียใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ